สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆและทุกๆท่านนะครับ วันนี้พี่ชัชก็มาจะมาบอกเอ่อ บอกเคล็ดลับ ครับ เอ่อการลวกไข่ การลวกไข่ไก่กินนะครับ ทุกคนก็ชอบอยู่แล้วไข่ไก่ตอนเช้าๆเราก็ก็จะดื่มกัน นี่ครับ เราจะลวกยังไงให้มันได้เป็นแบบนี้ ครับเห็นไหมครับ ไข่ขาวเนี่ยมันจะเป็นแบบสีนมเลย ไข่แดงก็ไม่ไม่ไม่สุกไข่ขาวก็เป็นแบบนี้เลย ทำกี่ครั้งก็จะเป็นแบบนี้ทุกครั้ง ทำอย่างไรครับ ไอ้ที่เดิมๆมาน่ะตัดเอาไปเลยลองมาใช้วิธีของผมนี่คุณจะได้ ไข่ลวกที่เป็นแบบนี้เลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง คุณมีหม้อครับใช้หม้อขนาดนี้ครับ ครับ เนี่ยนะครับหม้อขนาดนี้ครับใส่น้ำลงไปเลยครับ ประมาณครึ่งหม้อเนาะ เสร็จแล้ว เราก็ไปตั้งแก๊ส ครับ ตั้งแก๊สให้เดือดเลยครับ พอเดือดเสร็จแล้วทำไงครับ เดือดแล้วเราก็ ใช้น้ำใส่แก้วประมาณนี้ครับ น้ำมันน้ำประปาเนาะ น้ำที่อุณหภูมิปกติครับ ครับ อันนี้พอเราปิดแก๊สแล้วใช่ไหมครับน้ำมันเดือดปิดแก๊สแล้วเราก็เอาน้ำปกติเนี่ยเทลงไปเลยครับ เทลงไปนี้เลยบึ้บ ผสมกันเข้าไปเลย แล้วเราค่อยนำไข่ ไข่ไข่ ไข่ไก่แล้วใส่ลงไป ครับเราจะใส่กี่ฟองก็ได้อย่างผมใส่สามฟอง ใส่และแช่ลงไปเลยไม่ต้องปิดฝาฝาไม่ต้องปิดเอาไปปล่อยไว้อย่างนี้เลยครับ ประมาณสัก ห้านาทีขึ้นไป ครับ ห้านาห้านาทีขึ้นไป ห้านาทีสิบนาทีปล่อยทิ้งไว้เลยเป็นชั่วโมงก็ไม่เป็นไรแล้ว ยังไงมันก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ครับ ไข่ก็จะได้เป็นแบบนี้ ลองไปทำดูนะครับ วิธีของผมก็คือเป็นวิธีที่ มืออาชีพเขาทำกัน สมัยก่อนนะเรา เราเราเรากินจะกินไข่เราก็จะใช้วิธีการแบบ ทำยังไง ต้มน้ำ พอต้มน้ำเดือดปั๊บปิดแก๊สเอาไข่ใส่เลย ครับ ตั้งเวลาอ่าบางคนก็โชคดีไปก็ได้พอดี บางคนโชคร้าย นานเกินไป ไข่สุก กลายเป็นไข่ลวกผสมผสมไข่ไข่ต้มไปเลย หรือบางทีใจร้อนเร็วเกินไปก็กลายเป็นไข่ดิบกึ่งกึ่งสุกกึ่งดิบ อ่าเคยเคยมีไหมครับอ่านั่นคือการลวกแบบเดิมๆเนาะแต่วิธีของผมนี่ พอต้มน้ำเดือดปั๊บเราใส่น้ำปกติลงไปประมาณแก้วหนึ่งนี่ เสร็จแล้วคุณใส่ไข่ไปแล้วคุณทิ้งไปเลยคุณจะไปทำธุระ ปลูกต้นมงต้นไม้รดน้ำต้นไม้ทิ้งไปเลยไม่ต้องไปสนใจละพอคุณอยากจะมากินคุณก็มาตอกใส่ใส่แก้วกินได้เลยมันก็จะกลายเป็น มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับสม่ำเสมอ ครับ ช่วงนี้ก็โควิดก็รักษาสุขภาพกันนะครับ ผมก็จะมี วิตามินทุกเช้า ร้อยมิลลิกรัมเลย <laughs> แล้วก็ไอ้นี่ครับขิง ขิงมะนาว ครับ ตอนเช้าๆนี่นะ เราดื่มน้ำเยอะๆหน่อย โอเคครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ